ชื่อเอ็มค่ะ
สวัสดีครับชื่อมิตรครับ
ทำอาชีพอะไรกันคะ
ทุกวันนี้ค่ะขายของค่ะ
ขายของ
ค่ะ
และปลาแซลมอน
เป็นร้านซูชิค่ะ ร้าน
ที่ทำด้วยกัน
ใช่ค่ะเป็นอยู่ในหนึ่งในเมนูในของร้านค่ะ
แล้วชื่อแบรนด์ใช่เหมือนที่หมอ
ใช่ค่ะ
IQD
IQD ซูชิย่อมาจากชื่อลูกชายกับลูกสาวค่ะ EQ กับ Dealing ก็เลยมารวม
ร้านอยู่แถวไหนครับ
เมื่อก่อนมีหน้าร้านอยู่พัทยาแต่ว่าตอนนี้คือตั้งแต่โควิดมาร้านก็ไม่มีแล้ว
แต่ว่าขายออนไลน์ได้
ก็ยังขายในเพจแล้วก็ พี่เขาก็จะใส่ตะกร้าขายเพราะว่าโควิดมันไม่มีคนคนไม่เข้าร้าน ค่ะก็เลยกลายเป็นว่าเป็นซูชิที่ใส่ตะกร้าถือขายทั่วพัทยาเจ้าแรกตอนนี้
คือขออนุญาตนะครับคือเราไม่เดินสุ่มไปนะครับคือเรามีเพจมาจะบอกเพจลูกเพจว่าวันนี้จะไปเดินจุดไหนเพื่อลดความเสี่ยงไงครับแล้วเขา inbox มาแล้วเราเน้นว่าเราส่งฟรีก็อย่าไปหยุดตรงนั้นพอไปส่งฟรีแล้วเราก็ติดไปนิดหน่อยไว้ขายเป็นค่าน้ำมันรถอะไรเงี้ย ครับ
คู่นี้รู้จักและรักกันได้ไงคะ
ก็เมื่อประมาณ ปีประมาณ44อะค่ะพี่เขา เรียนอยู่พาณิชย์นาวีไปสังสรรค์กับเพื่อนแล้วทีเนี้ยเอ็มอะก็ไป เข็นน้ำที่ร้านขายของชำเพื่อที่จะไปเอามากรอกใส่ตู้เย็นเขาก็ทักน้องเอ็มเป็นยังไงมั่งอะไรเงี้ยก็นึกในใจเอ้าไอ้นี่เป็นใครวะอยู่ๆมาทักเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าไม่เคยเพราะปกติจะไม่เคยคุยกับคนแปลกหน้าคนหน้าแปลกอะไรอย่างงี้จะไม่ค่อยคุย
ค่ะ
ค่ะตั้งแต่นั้นมาเขาก็ทักทักทักเสร็จแล้วเขาทำงานเกี่ยวกับปิโตรเลียมเขาก็ จะไปเมืองนอกเพื่อที่พอไปกับเรือก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เรา แล้วก็ห่างไปนานมากเลยเป็นปีเลยค่ะ โทรกลับมาหาเอ็มพี่มิตรนะนึกในใจ ลูกคนเดียวพี่ตรงไหนมีพี่ได้มีพี่ที่ไหนวะอะไรเงี้ยแล้วก็
ไม่
คือเขารู้จัก
คุยไป
ธรรมดา
เราได้จากอะไรเรียนด้วยกัน
ไม่ค่ะบ้านเอ็มน่ะจะเป็นซักรีด
ค่ะ
แล้วข้างหลังบ้านจะเป็นที่ตากผ้าเอ็มก็ไปช่วยแม่ตากผ้าแขวนผ้าอะไรเงี้ยเขาก็เห็นเขานั่งดีดกีตาร์อยู่กับเพื่อนแต่เราไม่เคย
ซักรีด อ๋อคือเขาอยู่แถวบ้าน
ใช่แต่เราอ่ะไม่เคยเห็นไม่เคยอะไรเขาเลย
พี่มิตรแอบชอบคุณเอ็มมานานขนาดไหนแล้วฮะ
คือทีแรกคิดว่าเป็นเหมือนน้องสาวเห็นเขาขยันนะครับว่าเด็กผู้หญิงผู้หญิงเด็กคนนี้ขยัน เลิกจากเรียนมาไปช่วยพ่อแม่ส่งผ้ากลับมาตักน้ำกรอกน้ำอะไรเงี้ย ก็เราชอบความขยัน
อ๋อชอบที่ขยันก็เลยอยากจะติดต่อเขาไว้
ครับแล้วก็มีวิธีติดต่อคือต้องเข้าทางแม่ยายเพราะแม่ยายเราซักรีดผ้าก็เลยเอาชุดที่ทำงานไปให้ซักไปเป็นรายเดือน
อ๋อแล้วความสัมพันธ์มันเริ่มตอนไหนคะ
ประมาณ
ก็เขาก็โทรมาเรื่อยๆโทรมาโทรมา คุยกันทางโทรศัพท์เป็นปีอะค่ะไม่เคยเจอหน้ากันเพราะนานๆเขาจะกลับมาบ้านทีพอเขากลับมาอย่างเงี้ยพอคุยกันได้สักระยะหนึ่งอะเขาเป็นคนพาไป อำเภอเลยค่ะ
ค่ะ
ไปจดทะเบียนเลยโดยที่ยังไม่ได้บอกพ่อบอกแม่เลย
เหรอ
คือขับรถอ่ะเหมือนพาขับรถเล่นนะคะขับไปขับมาเจออำเภอก็แวะเข้าไปเลยอย่างเงี้ย ก็
เราตกใจไหม
เหมือน โดนป้ายยาเขาให้เซ็นแล้วก็เซ็น
เราก็เลยตกใจ วิ่งลงจากรถ
ตกใจก็เลยเซ็นเลย
ตกใจจับปากกาเซ็นตกใจจับปากกาเซ็นเลย
ตกใจแล้วก็
แล้วทุกวันนี้
เอ้า
ไม่เกี่ยวกัน
พ่อแม่ยังไม่รู้เลยนะว่าแต่งงานกันแล้ว
โอ้โหลูกโต
รู้แล้ว
รู้แล้ว
แล้วล่ะ
รู้แล้วค่ะ
กลับไปบอกพ่อแม่ไม่ตกใจหรอแม่เมื่อกี้หนูไม่ได้ไปขับรถเล่นนะไปจดทะเบียนมา
จดทะเบียน
โอ้ตอนกลับมาบอกยังไง
ก็เขาพี่เขาเป็นคนบอกค่ะว่าพาไปจดทะเบียนแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจะแต่งงานก็เดี๋ยวรอเก็บตังค์ก่อน
โหรวบรัดมากอ่ะ
ก็เก็บตังค์แต่งงานกันประมาณอีกปีนึงแต่งงานกัน
ค่ะ
ทำไมพี่ถึงพาเขาไปจดทะเบียนเลย
ก็ถามว่าจะอยู่ด้วยกันไหมถ้าอยู่โอเควันข้างหน้าก็สร้างด้วยกัน
อ๋อเพราะว่าถ้าเกิดจดทะเบียนเขาจะได้มาอยู่ด้วยกันสร้างครอบครัวกัน
ใช่ค่ะ ใช่
ตอนนี้อยู่กันมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ20ปีค่ะ
20 เกือบ 22
20 ปีมีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้างคะ
เกือบจ้ะ ก็ อันนี้เป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจมากเลย
เจอไม่เป็นไรใจเย็นๆ
เคยขนาดแบบว่า ไม่มีตังค์อะจน ไปเห็นตลาดมีโครงไก่มันขายประมาณ10 กว่าบาทเมื่อก่อนเนี้ย หายังไงก็ไม่มีบาทกว่าบาท 2 บาทเนี่ย จนแบบเดินไปแล้วแบบเจอเศษเนี้ยเก็บมาซื้อโครงไก่ มาทอดกินกัน ทุกวันเนี้ย คือแบบ ผ่านไปตลาดเห็นโครงไก่ก็ยังซื้อกลับมากินแต่ทอดกินนะคะไม่กินสดๆทอดกินนะคะไม่กินสดๆ
อ๋อเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
พี่
ทำไมอยู่มันเลี้ยวอย่างนี้ล่ะฮะ
กำลังจะ พี่
มันไปดีแล้วอะ
น้ำตากำลังจะคลออยู่ตรงนี้
โห
พี่โอ้ย
คือแบบว่ามันอยู่ในใจคือบางทีเราทะเลาะกันเถียงกันอะไรเงี้ยพอเรามาคิดถึงตรงเนี้ยเราก็ยังอยู่กันได้มันจะมีอยู่ช่วงนึงอยู่ๆมันลำบากมากเลย เนี่ยไปเรือจมกลางทะเลเลยนะคะ
เอาเหรอ
ใช่
ลอยคอ
ลอยคออยู่กลางทะเล
วันกับคืนครับ
แล้วลูกชายคนโตอ่ะเพิ่งจะได้ประมาณ 4-5 เดือนเป็นกรวยไตอักเสบเข้าโรงพยาบาล แล้วเราคนเดียวอ่ะเพิ่งคลอดลูกเนี่ย เราต้องไปทำงานที่ร้านสะดวกซื้อเพิ่งจะผ่าตัด ไปแบกน้ำตาลเนี่ยต้องทำหมดทุกอย่างเพราะเราคนเดียวณตอนนั้น
พอช่วงที่ผมเรือจมอ่ะเอกสารทุกอย่างมันต้องทำใหม่หมด มันต้องใช้เวลาครับก็ไปทำงานไม่ได้
ตกงานกันหมดทุกคน
แต่ก็ฝ่าฟันกันมาได้
และ ใช่ค่ะจนมีเนี่ยพอคิดพอดีเขาได้ไปทำ เป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหารอะไรเงี้ยเขาก็จากเด็กเสิร์ฟไปเป็น เชฟ ก็ได้ความรู้มาครูพักรักจำบ้างเลยบ้างก็มาทำร้านแล้วก็ขาย ปรุงจนได้เป็นรสของเรา ก็เลยทุกวันนี้อยู่ได้ก็เพราะ แซลมอน ซูชิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณวันนั้นที่เรือล่มเพราะว่าตอนที่ลอยคออยู่มีปลาแซลมอนว่ายเดี๋ยว
เหมือนกับว่าเหมือนให้ไอเดียเราว่า มันเยอะนะมันเยอะนะ
ว่ายไป เฮ้ย เอาต้องเอา
เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม คุณมิตรมีอะไรอยากจะบอกกับคุณเอ็มบ้างคะ
ทอดก่อน
ไม่ต้องไม่พูดอะไรครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันทุกวันเหมือนมองตาก็รู้ใจเลยครับ
เขาวันนี้ขอบคุณมากนะที่ร่วมรายการกับเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 ซัสซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.